ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลฉลอง สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลฉลอง อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ตั้งอยู่ด้านหลังอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลฉลอง เลขที่ สามสิบแปด หมู่ สี่ ถนนหลวงพ่อแช่ม ตำบลฉลอง อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธนพรองสันติภาพ นายกเทศมนตรีตำบลฉลองนะคะ ดิฉันได้ให้ความสำคัญกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมาตลอดอย่างต่อเนื่องนะคะ ที่ผ่านมาเทศบัญญัติในการพัฒนาท้องถิ่นเบื้องต้นนะคะ เราก็ได้ผ่านขบวนการที่เกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษา เพราะดิฉันคิดว่าการศึกษาพื้นฐาน พื้นฐานเลยของเด็กก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ถ้าเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้ความสำคัญถือว่ามันเป็นความสำคัญที่สุดที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งของชีวิตนะคะ และที่ผ่านมาเนี่ยคุณครูของเรานะคะ ทุกครั้งที่มีการอบรมหรือเพิ่มพูนความรู้ทางตัวดิฉันเองในฐานะผู้บริหารนะคะ ก็สนับสนุนและเห็นควรด้วยตลอด และดิฉันมั่นใจว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเราก็จะพัฒนาอย่างนี้ตลอดไปและอย่างต่อเนื่องค่ะ
องค์กรเทศบาลก็ประกอบไปด้วยสภาและนายก ซึ่งโครงสร้างหลักของเทศบาล ซึ่งจะมีท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด โดยมีปลัดเทศบาล ซึ่งเป็นข้าราชการประจำ ซึ่งจะต้องนำนโยบายของท่านนายกไปสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม โดยเฉพาะเทศบาลมีกองการศึกษา ซึ่งรับผิดชอบศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ภาพกิจกรรมหรือนโยบายต่างๆ ที่ลงไปที่กองการศึกษาที่ลงไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นั่นก็เป็นหน้าที่ของปลัด ที่จะต้องนำนโยบายของท่านไปปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางณัฐอรเทพนรงค์ผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลตำบลฉลอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลฉลองแห่งนี้ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกองการศึกษา ซึ่งกองการศึกษาในฐานะผู้กำกับดูแล เราจะลงนิเทศ ติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในทุกๆด้าน อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามมาตรฐานการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เราได้ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมศ และเรามีเป้าหมายว่าเด็กนักเรียนของเราทุกคนที่จบจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จะต้องมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย และสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอนุบาลต่อไปได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสลินทร์โฮสกุล หรือครูรุ้ง หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลฉลอง ก่อนอื่นต้องบอกว่าต้อง ขอบคุณนะคะผู้ปกครองหรือผู้ให้บริการต่างๆนะคะที่ให้ความไว้วางใจนำบุตรหลานหรือเด็กๆนะคะเข้ามาเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลฉลอง จะเป็นที่เพาะเมล็ดพันธุ์ปฐมวัยนะคะให้เป็นเด็กที่เติบโตอย่างมีคุณภาพมีความสุขมีความพร้อมในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญานะคะแล้วเราพร้อมที่จะส่งต่อเมล็ดพันธุ์ของเรานะคะไปสู่ชุมชนนะคะในตำบลฉลองหรือในจังหวัดภูเก็ตนะคะเพื่อที่จะเติบโตนะคะเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงในอนาคตนะคะกระบวนการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลฉลองนะคะก็เน้นกระบวนการเรียนการสอนตามแบบฉบับปฐมวัยนะคะและท่านผู้ชมหรือผู้ที่สนใจต่างๆนะคะที่จะมาชมกระบวนการเรียนการสอนของเรานะคะก็จะเชิญรับชมได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลฉลองเปิดรับนักเรียนอายุ สอง ขวบถึง สี่ ขวบ มี สิบ ห้องเรียน แบ่งเป็น สาม ช่วงชั้น ช่วงชั้น สองถึงสาม ขวบ สามถึงสี่ ขวบ สี่ถึงห้า ขวบ บุคลากรมีจำนวน ยี่สิบสอง คน คุณครูประจำชั้น สิบ คน ครูพี่เลี้ยง สิบ คน แม่บ้าน สอง คน มีสภาพบริเวณที่ร่มรื่น อาคารมั่นคงแข็งแรง ประกอบไปด้วย อาคารน้องน้อย อาคารพี่โต ลานอเนกประสงค์ สนามเด็กเล่นห้องน้ำที่เหมาะสมกับเด็ก สระว่ายน้ำ ห้องอาหาร อุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวของเด็กมีความสะอาดเหมาะสมกับเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลฉลองได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ด้านการศึกษาโดยการนำเสนอผลงานโครงการจัดการเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลฉลองได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนการศึกษาปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลฉลองจัดการเรียนการสอนแบบเตรียมความพร้อมด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาเน้นเด็กเป็นศูนย์กลางกระบวนการเรียนรู้ผ่านหกกิจกรรมเรียนรู้ผ่านการเล่น การวางแผน การตัดสินใจ
ของน้องพีคอะไรนะลูก ท่าเทียบเรืออ่าวฉลองอืม ของพี่คิน โรงพักฉลองเออเก่งมากสบู่ทำมาจากอะไรเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะ
กระบวนการคิดร่วมกัน
อยากรู้ไหมลูก อ่าอยากรู้
กระบวนการคิดแก้ไขปัญหา
ถ้าคุณลุงเอาออกอย่างนี้เห็นไหมคะคุณลุงเปียกเลยเห็นไหมคะเพราะคุณลุงไม่มีอุปกรณ์กันฝนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยเราจะต้องใส่แบบนี้
ใช้นวัตกรรมที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach และ วอร์ดอป การสอนภาษาตามธรรมชาติ
วันนี้หนูจะมาเล่าข่าวให้คุณครูและเพื่อน
ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ใช้แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน สภาพบรรยากาศห้องเรียนที่น่าเรียน ระบบส่งเสริมความปลอดภัยให้กับนักเรียน มีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ทุกห้อง การเรียนรู้กฎจราจร การสวมใส่หมวกกันน็อก การเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดเมื่อติดในรถ การซักซ้อมแผนเหตุฉุกเฉินป้องกันอัคคีภัย อบรมให้บุคลากรมีความรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือนักเรียนเบื้องต้น การดูแลรักษาความสะอาดสนามเด็กเล่น ห้องน้ำ ห้องส้วม ให้ปลอดภัยจากเชื้อโรค ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลฉลอง ได้เพาะเมล็ดพันธุ์ปฐมวัย เพื่อสามสิ่งสำหรับเด็กๆ หนึ่ง ให้เด็กมีความสุข เชื่อมั่นในตนเอง ร่าเริง เบิกบาน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ไม่เห็นแก่ตัว รักเพื่อน ภูมิใจในตนเอง สอง เป็นคนดี มีระเบียบวินัย มีความเมตตา มีสัมมาคารวะ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้สิ่งใดผิด รู้สิ่งใดถูก ยึดมั่นขนบธรรมเนียมประเพณี สาม เป็นคนเก่ง มีทักษะการใช้อวัยวะ มีทักษะการคิดที่เหมาะสมกับวัย มีความอยากรู้อยากถาม มีทักษะทางภาษา มีทักษะทางคณิตศาสตร์ มีทักษะทางวิทยาศาสตร์